ลืมตา หันหน้าไปด้านนี้ไม่ต้องตา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เป็นสื่อของวันนี้ โดยด้านใน จะมีการทำงานของคอมพิวเตอร์และประเภทของอุปกรณ์สามประเภท มีอะไรบ้างกลุ่มหนึ่งอย่างแรกอุปกรณ์อะไรที่ครูพูดไปเมื่อกี้ อ่ะยกมือขึ้นแล้วก็รู้ อุปกรณ์อย่างแรกคืออะไร อ่ะอุปกรณ์ output นั่งลง คนรองท้ายของกลุ่มที่สอง เหลืออีกสองอย่าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะสองก็ไล่เปิดดูไปเรื่อยมันก็จะมีข้อมูลอยู่ในนี้ให้แบ่งกันดูในกลุ่มจะมีกลุ่มละอัน อันนี้จะเป็นสื่อ ด้านหลังให้เขียนชื่อสมาชิกในกลุ่ม แล้วด้านหน้าอันแรกเราจะมีชื่ออุปกรณ์มาให้ เราก็ดูจากสื่อเราว่าอันไหนเป็นอุปกรณ์อะไรก็เขียนด้านล่าง แล้วส่วนสุดท้าย จะมีโจทย์โจทย์บอกว่าถ้าต้องการสั่งพิมพ์ ตอนเราสั่งเราใช้อะไรสั่งเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าอะไรเราเขียนลงไปในอุปกรณ์ input เมื่อเราสั่งแล้วมันประมวลผลที่ไหนเครื่องคอมไหมใช่ไหมอ่ะก็เขียนไปแล้วเราแสดงผลทางไหนเครื่องพิมพ์แสดงผลออกมาเป็นอะไร พิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ ทำไงให้มันเป็นกระดาษสั่งผ่านอะไร อ่ะเครื่องปริ้น อ่ะเรียบร้อยนะอ่ะเปิดไปหน้าแรกหน้าแรกอ่ะหน้าแรกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เรานิยามคำว่าอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์เนี้ยคือสิ่งที่เราเอามาแล้วประกอบขึ้นเป็นคอมพิวเตอร์ได้เรามีอะไรบ้างที่เอามาประกอบเป็นคอมพิวเตอร์อ่ะ อ่า ซี พี ยู มีอะไรอีก
ฮาร์ดไดรฟ์
ฮาร์ดไดรฟ์ มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยดูในห้องคอมได้เนี่ย
จอภาพ
อ่าจอภาพ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
เมาส์
โอเค อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โดยเราจะแยกออกเป็นสองอย่างไอ้สามอย่างคืออุปกรณ์ input หรือรับข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น คีย์บอร์ด แป้นพิมพ์เมาส์ กระดานวาดภาพที่ต่อกับเครื่องคอมใช้ได้ไหม รู้จักอยู่เนาะ อย่างที่สองคืออุปกรณ์ประมวลผล ประมวลผลในที่นี้ การสร้างรูปภาพต่างๆ การเปรียบเทียบก็ใช่นะ และอย่างสุดท้าย อุปกรณ์แสดงผล ให้แต่ละกลุ่มยกตัวอย่างกลุ่มละสอง ข้อ ใครตอบก่อนใครตอบได้ก่อนยกมือ ยกมือยกมือแล้วก็ลุกขึ้นตอบ อุปกรณ์อะไรนะครับ อุปกรณ์แสดงผลหรือ output อันนี้ยกตัวอย่างพวกแกห้ามเอาเช่นหน้าจอ ถ้าเราจะดูอ่าหนังหรือว่าพิมพ์งานแล้วต้องดูผ่านหน้าจอใช่ไหมทีนี้แล้วมีอะไรบ้างที่เป็นอย่างอื่นเมื่อกี้มีคนยกตัวอย่างให้พวกแกฟังไปแล้วสองสามอย่างก็เอามาได้ ว่าอ่ะอันนี้กลุ่มแรกกลุ่มสองกลุ่มสามเฮ้ยทำไมเรียงกันเลยวะ
อืม
อ่ะเริ่มลุกสองอย่างแรก อ่ะลำโพงกับเครื่องพิมพ์ใช่ไหมเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์อ่ะโอเค อีกสองกลุ่มสามกันไหมลองคิดอย่างอื่นสิ ได้ไหมอ่ากลุ่มสามลุก
ทีวีกับโปรเจคเตอร์ครับ
อ่าทีวีกับโปรเจคเตอร์อ่านั่งลง กลุ่มสอง ได้ไหม ลองเปิดดูสื่อสิมีไหม
แท็บเล็ตกับ iPad ครับ
นะ
แท็บเล็ตกับ iPad ครับ
หน้าจอแท็บเล็ตกับ iPad อ่าโอเคได้ จากประสิทธิภาพและคำสั่งครูถ้าครูบอกครูไม่ได้กำหนดว่าประสิทธิภาพต่ำ เราก็ต้องเอาที่สูงที่สุดที่ดีที่สุดเข้าใจไหมแต่บางครั้งครูว่าจะบอกว่าประสิทธิภาพสูงสุดอะไรประมาณนี้ โดยเราต้องเลือกมาสามรูปอย่างเช่น อ่ะครูจะดูหนังในโรง เราใช้อะไรในการสั่งเราเลือกเมาส์อ่ะเราสั่งผ่านอะไร มันเป็นวิดีโออ่ะมันต้องเป็นอะไร ใช้อะไรในการสั่ง ภาพเป็นภาพเป็นวิดีโอ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นภาพกับถ้าครูต้องทำวิดีโอ แล้วต้องมีเสียงบรรยายครูจะอัดเสียงบรรยายเพื่อให้คนอื่นได้ยินครูใช้อะไร
อันนี้ด้วย
อัดเสียงบรรยายเพื่อให้คนอื่นได้ยิน
อีกอันนึงไม่ใช่อะไรประมวลวะ
นี่ไง ซี พี ยู
เดี๋ยวดู
ไปไป
ดู
ไปไปไปรีบรีบ
บอกแล้ว ซี พี ยู แต่กูไม่ได้บอก
ไปกระดูกนะมึงอะ
เฮ้ย
เอ้า
นี่เนี่ยเนี่ยมันอ่อนจังวะ
เจ้าว่าเป็น
หาข้อมูลใช้ในการสั่งเริ่มได้ข้อมูล search นะจ๊ะ search
เอาไปดิ
เร็วพี่
เอาเร็ว
อ่าผู้หญิงใส่ก่อน
เออไม่ใช่เหรอ
เอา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 ไงเอาไงเร็ว search ค้นหาข้อมูล
เฮ้ยไปไปแล้ว
เอาไป สิที การ์ดจอใช้ทำอะไร
ซี พี ยู หรืออะไร
มันคือ ซี พี ยู
อะไรนะ
เอาลำ
ลงลง
มันเอาลำโพงมาติดทำไมวะ
แล้วกู ไม่แต่กูมาเข้าก่อนละ
แต่กูไปก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนสรุปเรื่องที่เรียนกันไปในวันนี้นะครับให้สรุปสิ
อุปกรณ์ที่ได้เรียน เช่น อุปกรณ์ รับข้อมูล ประมวลผล และแสดงผล
เรามาดูอีกคนนึงสรุปกันนะครับว่าเขาได้เรียนอะไรกันไปบ้างเพื่อนๆ
จำแนกประเภทของอุปกรณ์ อุปกรณ์การรับข้อมูล เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ อุปกรณ์การประมวลผล ซี พี ยู และการ์ดจอ อุปกรณ์การแสดงผล เช่น หน้าจอภาพ ทีวี และจอโปรเจคเตอร์ ขอบคุณครับ